ผีดูดเลือด แวมไพร์ สตรีกอย พวกมันคือหนึ่งในปีศาจสัตว์ประหลาดที่เป็น meta มากๆครับ ได้รับความนิยมอย่างหาที่สุดไม่ได้ ไม่ว่ามันจะไปอยู่ในสื่อไหน แนวไหน หนัง การ์ตูน หนังสือ นิยาย เกม จะตลก โรแมนติก แอคชั่น หรือถึงขนาดซูเปอร์ฮีโร่ ทว่าท่ามกลางความหลากหลาย จนถึงขนาดซ้ำซากเหล่านี้ ผมก็ยังคงชอบตัวละครตัวหนึ่งมากอยู่ดีครับ และเขาคือ Alucard ที่ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเขากัน Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เราดูมา สอง ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว HOVER สองจุดศูนย์ ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ ผมจำได้ว่าใน Discord ของผม เคยมีคนขอให้ผมทำเกี่ยวกับ Combat Cross อยู่ สำหรับใครที่งงว่ามันคืออะไร Combat Cross มันคืออาวุธภายในเกม Castlevania Lord of Shadow ครับ เป็นอาวุธที่ไว้ใช้สังหารแวมไพร์ มีอีกชื่อหนึ่งว่า Vampire Killer มันเลยทำให้ผมนึกถึง Castlevania ขึ้นมา ที่ความคิดนั้นมันก็ส่งต่อทำให้ผมนึกถึง Alucard ตัวละครที่ผมชอบที่สุดในแฟรนไชส์นั้น เพราะงั้นแล้ว Alucard ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ เขาไม่ใช่ Alucard ใน Hellsing นะครับ แต่เป็น Alucard ใน Castlevania Castlevania สำหรับใครที่ไม่รู้จัก ตัวมันคือหนึ่งในสุดยอดแฟรนไชส์เกมสุดคลาสสิกครับ เป็นแฟรนไชส์เกี่ยวกับเกมล่าแวมไพร์มุมมองด้านข้าง side-scrolling ของโคนามิ แปดสิบ ที่เป็นช่วงยุคแรกๆของ Nintendo ก่อนจะ port และพัฒนาลงให้กับเครื่องเกมอื่นๆอีกมากมาย เป็นหนึ่งในแฟรนไชส์เกมที่ประสบความสำเร็จที่สุดของโคนามิเลยก็ว่าได้ครับ ทั้งในด้านของยอดขายและคำวิจารณ์ มีภาคต่อออกมามากมายในตลอด สามสิบ เกือบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ถ้าเรารวมพวก spin-off ต่างๆเข้าไปนะครับ เกม Castlevania มันก็มีเกิน สามสิบ ภาคซะอีก แต่ก็ส่วนตัวแล้ว บอกไว้ตรงนี้เลย ผมได้เล่นแค่ภาคเดียวนะครับ คือ Symphony of the Night จำได้ว่ามีช่วงหนึ่งอยากเล่นมากๆ แต่ก็เนื่องจากตัวเกมมันเก่ามากแล้ว มันเลยหาเล่นไม่ได้ ขนาดในพวก ROM Hack Emulator ก็ยังไม่มี แถมพวกแพ็กเกม Castlevania ที่เราเห็นใน Steam มันก็ไม่มีภาคนั้นครับ ใครที่ติดตาม Castlevania ทุกคนก็น่าจะทราบดีว่า Symphony of the Night มันเป็นภาคที่โด่งดังแทบจะที่สุดของ Castlevania เลย เป็นภาคที่ iconic มากๆ หรืออาจจะเป็นภาคที่ดีที่สุดของทั้งแฟรนไชส์ เอาง่ายๆ เวลาเราพูดถึง Castlevania เราก็จะมักพูดถึง Symphony of the Night ครับ มันเป็นของคู่กันเลยก็ว่าได้ ผมเลยกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะเล่นเกมนั้นมากๆครับ แต่ก็หาไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งผมก็ได้ทราบว่า Symphony of the Night มันมีวางขายภายในมือถือครับ ต่อต่างประเทศ ผมก็เลยไปหาซื้อมา ต้องสร้าง account ต้องเติมเงินดอลลาร์อะไรมากมาย จนสุดท้ายก็ได้เล่นในที่สุด และชอบมันมากๆด้วย เป็นช่วงเวลา สองสาม วันที่เพลินที่สุดในชีวิต โดยจุดเด่นของ Castlevania ก็คือการที่ตัวเกมมันเป็นเกมแนว Side Scrolling ครับ ที่ผู้เล่นจะต้องทำการปราบบอส ไขปริศนาต่างๆ เพื่อให้ได้พลังมาใช้ในการไปต่อ คล้ายคลึงกับ Metroid เป็นแนวเกมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆในช่วงนั้นครับ จนถึงขนาดทำให้ในยุคปัจจุบัน เราจะเรียกแนวเกมดังกล่าวว่า Metroidvania Blasphemous The Last Faith Hollow Knight Metroid ก็จาก Metroid ใช่ไหมครับ Vania ที่เราได้ยินก็คือ Vania จาก Castlevania โดยผมกล้าพูดว่า Castlevania Symphony of the Night มันคือเกมที่ทำให้ผมชอบเกมแนว Metroidvania มากๆครับ มันได้สำรวจ มันได้ grinding มีความลับซ่อนอยู่เต็มไปหมด แถมด้วยความที่ผู้เล่นต้องใช้พลังใหม่ๆในการเดินหน้าเสมอ มันเลยทำให้ตลอดทั้งเกม ผู้เล่นจะรู้สึกว่าตัวละครของเรา มันเก่งขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับ เพลงดี งาน art style กอธิกที่สวยงาม มีความเป็นสุนทรียะ ผมเลยชอบเกมอย่าง Bloodstained Ritual of the Night มากๆ แต่ก็ถึงแม้ความเป็น Metroidvania ของ Castlevania มันจะทำให้แฟรนไชส์มันคลาสสิกมากๆ แต่ในทางกลับกัน มันก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยมันดูล้าสมัย ดูเข้าถึงยาก จนทำให้ตัวเกมมันถูก reboot ในช่วงเวลาต่อมา กลายเป็น Castlevania Lord of Shadow มาอยู่ในแนว Third Person Action Adventure ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปในปี สองพันสิบ พวกเกมอย่าง Darksider อะไรแบบนั้น ถ้าใครเคยเล่นนะครับ เหมือนถอดบล็อกกันออกมา แต่ส่วนตัวผมไม่เคยเล่นนะครับ เนื่องจากแม่งไม่มีขายในไทย ไม่รู้ทำไปทำไมเหมือนกัน ทว่านั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเศร้าที่สุดครับสำหรับ Castlevania เพราะในปัจจุบัน สืบเนื่องจากที่ทางโคนามิไม่ได้โฟกัสกับการทำเกมคอมหรือคอนโซลอีกต่อไปแล้ว แต่เปลี่ยนจุดโฟกัสมาเป็นเกมมือถือกับการพนันแทน พวกเครื่องปาจิงโกะมันเลยทำให้ Castlevania ในฐานะของเกม มันหายไปจากสารระบบเลยครับ เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้ว ที่ไม่มีเกม Castlevania ภาคใหม่ออกมาให้เราได้เล่นเลย โดยภาคล่าสุดที่เป็นเกมลงให้กับคอมไม่ก็คอนโซลจริงๆ มันคือ Castlevania Lord of Shadow ภาค สอง เมื่อปี สองพันสิบสี่ และเพราะแบบนั้นเองครับ มันเลยทำให้ชื่อ Castlevania มันหายไปด้วยเช่นเดียวกัน จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า ชื่อของ Castlevania มันก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เมื่อ Netflix ได้เข้ามาหยิบโปรเจกต์ภาพยนตร์ Castlevania ที่กำลังตกอยู่ในช่วง Development Hell ไป และทำการเปลี่ยนมันเป็นซีรีส์ ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนจะประกาศทำภาคต่ออีกหลากหลายภาคเบ็ดเสร็จ สี่ ซีซั่น โดยตัวซีรีส์มันถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในซีรีส์ดัดแปลงจากเกมที่ดีที่สุดเลยครับ ภาพสวย งานอาร์ตดี ฉากแอคชั่นเยี่ยม เพลงก็ดี จนในปัจจุบันมันก็เพิ่งมี Castlevania ภาคใหม่ออกฉายมาเมื่อไม่นานมานี้ ชื่อ Castlevania Nocturne ที่จะเป็นช่วงเวลาน่าจะเกือบหรือมากกว่า สามร้อย ปี หลังจากเหตุการณ์ในซีซั่นที่ สี่ ลองไปหาดูกันได้นะครับ แม้เกมในแฟรนไชส์ Castlevania มันจะมีอยู่หลากหลายภาคนะครับ ที่แต่ละภาคมันก็จะมีช่วงเวลาต่างกันไม่เหมือนกัน แถมบางภาคก็ฉีกไปคนละจักรวาลเลยก็มี ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น ยังไง Alucard เขาก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้โผล่มาให้เราเห็นบ่อยอยู่ดี เพราะหลักๆแล้ว Castlevania มันจะมีตัวละครหลักเป็นตระกูลนักล่าแวมไพร์ตระกูลหนึ่งครับ ชื่อเบลมอนต์หรือเบลมอน ผมอาจจะเรียกสลับกันอยู่แบบนี้นะครับ เบลมอนต์กับเบลมอนต์ แต่ขอให้จำไว้ว่ามันคือตระกูลเดียวกัน ส่วนตัว Alucard เนี่ยเขาเพิ่งจะโผล่มาเมื่อไม่นานมานี้เองครับ จริงๆก็นาน ตอนช่วงตัวเกมภาค สาม ครับ Castlevania สาม Dracula's Curse ไม่เหมือนกับใน Hellsing ครับ Alucard ในนั้นแท้จริงแล้วเขาก็คือ Dracula ใช่ไหมครับ ที่ถูกเปลี่ยนชื่อจากการทำสัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่ กลับกันใน Castlevania Alucard เขาเป็นลูกชายของ Dracula ครับ เจ้าแห่งแวมไพร์ที่มีกับผู้หญิงคนหนึ่งทำให้เขานั้นเป็นลูกครึ่ง ในเกมเรียกว่าแดมเพียนะครับ โดยจากการที่ Alucard เขาเป็นลูกครึ่งนี้เอง มันก็ได้ทำให้ Alucard ถือได้ว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆครับ ไม่เหมือนในสื่ออื่น ลูกครึ่งใน Castlevania มันเหมือนเป็นการเอาข้อดีของแต่ละเผ่าพันธุ์มารวมกันทำให้แดมเปีย พวกเขาจะมีความแข็งแกร่งแบบเดียวกับแวมไพร์ครับ อาจจะน้อยกว่านิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าแข็งแกร่งมากอยู่ดี จากการที่ Alucard สามารถสู้กับแวมไพร์ตัวอื่นได้ง่ายๆ ไม่แพ้เงิน ไม่แพ้แสงแดด ไม่แพ้กางเขนด้วย เท่าที่ผมจำได้ครับ ในซีรีส์ Netflix Trevor Belmont บอกไว้ว่า ที่แวมไพร์กลัวกางเขน ไม่ใช่เพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะว่าไอ้รูปร่างกางเขนเนี่ย มันทำให้สมองของแวมไพร์มันประมวลผลไม่ได้ พวกแวมไพร์เลยมักปวดหัว เวลาที่มนุษย์โชว์กางเขนใส่ ไม่ใช่เพราะกางเขนมันมีความศักดิ์สิทธิ์หรือเกี่ยวกับพระเจ้าแต่อย่างใด นอกนั้นก็มีความเป็นอมตะ มีชีวิตอยู่ได้ชั่วนิรันดร์ ส่วนในด้านรูปร่าง แดมเปียจะค่อนข้างมีความคล้ายกับแวมไพร์พอสมควรครับ แต่มีเขี้ยวที่สั้นกว่า และเหนือสิ่งอื่นใด พวกแดมเปีย พวกเขาจะมีความสามารถในการหักห้ามใจตนเองครับ ทำให้แดมเปียเหล่านี้ไม่ค่อยเป็นปีศาจกระหายเลือดเท่าไหร่ พวกเขาจะดื่มเลือดก็ต่อเมื่อร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสจริงๆ สาหัสจนถึงขนาดตายได้ครับ ถ้าหนักแต่รู้ว่าไม่ตายแน่ๆ ก็นอนพักสักหน่อย สักสิบปีถึงร้อยปี ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ส่วนรอยฟันธรรมดาแป๊บเดียวก็หาย โดยชื่อจริงของ Alucard ภายใน Castlevania คือเอเดรียน ฟาเรนไฮเทเปสครับ ลูกของมาทิอัส โคลงวิส หรือที่รู้จักกันในชื่อ Dracula กับหญิงสาวนางหนึ่งนามว่าลิซ่า ในตอนนั้น Dracula เขาหลงรักเธอมากครับ จนถึงขนาดไม่สนความชั่วร้ายอะไรเลย อารมณ์ประมาณเหวินหวู่ครับในชางชิที่พอเจอผู้หญิงที่ตนรักก็อยากเปลี่ยนตัวเอง ไม่ทำความชั่วร้ายอะไรอีกเลยจนกระทั่งตัวลิซ่า เธอได้ถูกมนุษย์เผาทั้งเป็นครับในข้อหาเป็นแม่มด ในเกมเนี่ยไม่ได้บอกไว้นะครับแต่ว่าในซีรีส์ ที่ลิซ่าถูกเผาเพราะว่าลิซ่าเธอเป็นหมอใช้วิทยาศาสตร์ในการรักษาเก็บพวกสมุนไพรต่างๆมาทำยา เป็นศาสตร์ความรู้ที่เธอได้มาจากแดร็กคูล่า ทำให้นับตั้งแต่ตอนนั้นแดร็กคูล่าจะเลี้ยงเอเดรียนในฐานะของนักรบครับเพื่อที่วันหนึ่งเขาจะได้กลายเป็นกำลังสำคัญให้กับแดร็กคูล่าในแผนการล้างบางมนุษย์ ทว่าเอเดรียนเขาก็ไม่ได้หลงไปในความโกรธและความเกลียดชังแบบที่แดร็กคูล่าเป็นนะครับ กลับกัน เขายังคงเชื่อมั่นในคำสอนของแม่ตัวเองอยู่ทำให้ถึงเบื้องหน้าเอเดรียนจะยังยืนเคียงข้างแดร็กคูล่าในฐานะลูกแต่เขาก็ยังคงตั้งคำถามเกี่ยวกับเจตนารมณ์ของแดร็กคูล่าอยู่ดี ได้เห็นสิ่งที่พ่อตัวเองกระทำกับมนุษย์ผู้บริสุทธิ์จนกระทั่งเมื่อเอเดรียนทนไม่ไหวเขาก็ได้หลบหนีออกมาจากกองทัพแดร็กคูล่าครับและตั้งเป้าหมายจะจัดการพ่อตัวเองซะพร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็น Alucard สำหรับใครที่ไม่ทราบแต่น่าจะทราบแล้วแหละ ที่มาชื่อ Alucard มันถูกตั้งชื่อเพื่อสื่อว่า Alucard นั้น มีความแตกต่างจากแดร็กคูล่าครับแบบกลับตาลปัตรโดยการนำแดร็กคูล่ามาอ่านกลับหลัง แต่ก็ถึงจะเป็นแบบนั้นลึกๆผมเชื่อว่าตัว Alucard เขาก็น่าจะเจ็บปวดเช่นเดียวกันครับที่ต้องทรมานจากสายเลือดคำสาปมีชีวิตอยู่ไปชั่วนิรันดร์และต้องใช้ชีวิตนั้นช่วยมวลมนุษย์ที่เป็นพวกที่สังหารแม่ตัวเอง เรื่องราวในเกมภาค สาม Dracula Curse มันเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งสี่เจ็ดหก ครับ ตอนนั้นผู้คนภายในวาลาเคียหรือโรมาเนียในปัจจุบัน พวกเขาพบว่ามันมีการปรากฏตัวของปีศาจเกิดขึ้นทุกหนแห่ง จากเดิมที่มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าภายในตำนานเท่านั้น โดยล่ำลือกันว่าผู้นำของเหล่าพยุหะปีศาจคือท่านเขาผู้สวมชุดดำราวกับท้องฟ้ายามราตรีนามว่าแดร็กคูล่า ทางโบสถ์ที่ทราบเรื่อง พวกเขาก็เกิดความกังวลขึ้นมาครับ กลัวว่าแดร็กคูล่าคนนี้จะเป็นเจ้าแห่งแวมไพร์ในตำนาน ทางโบสถ์เลยทำการส่งกองกำลังไปจัดการในทันที เพราะว่าพวกเขาก็ไม่ได้ข่าวคราวจากทหารเหล่านั้นอีกเลย โป๊ปจึงต้องใช้ความหวังสุดท้ายครับ โดยการพึ่งตระกูลเบลมอนต์ ตระกูลนักล่าแวมไพร์ที่โด่งดังมากๆภายในวงการ จากพลังพิเศษเหนือธรรมชาติของพวกเขา และเบลมอนต์ที่ถูกขอให้ช่วย ก็คือเทรเวอร์เบลมอนต์ผู้สืบเชื้อสายของลีออนเบลมอนต์นักล่าแวมไพร์ในตำนาน เทรเวอร์เขาได้ออกเดินทาง และพบกับพลพรรคมากมายครับ จนได้มาถึงปราสาทของเคานต์แดร็กคูล่า ที่นั่นเทรเวอร์พบว่าแดร็กคูล่าใช้ลูกชายของตนเอง Alucard มารับมือ อย่างไรก็ตาม นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ฉากหน้าเท่านั้น ความจริงแล้วการต่อสู้ที่เกิดขึ้น มันคือความต้องการของ Alucard ที่จะทดสอบทักษะการต่อสู้ของเทรเวอร์เท่านั้น และเมื่อตัว Alucard ทราบว่าเทรเวอร์แข็งแกร่งมากพอ เขาจึงเอ่ยปากขอร่วมทางไปจัดการแดร็กคูล่าพ่อของตัวเองด้วย ซึ่งสุดท้ายกลุ่มของเทรเวอร์พวกเขาก็สามารถจัดการกับแดร็กคูล่าได้ครับ เป็นศึกแบบสี่รุมหนึ่งที่มีแค่เทรเวอร์เท่านั้น ที่สามารถจัดการกับแดร็กคูล่าได้ด้วยแส้ Vampire Killer Whip of Alchemy ทว่าเมื่อ Dracula ถูกจัดการไปแล้ว Alucard เขากลับรู้สึกผิดครับที่ต้องสังหารครอบครัวเพียงคนเดียวของตัวเอง ในเมื่อเขาเองก็ทราบดีอยู่แล้วว่าทำไมพ่อของตนถึงกลายเป็นแบบนี้ Alucard จึงทำการไถ่บาปครับไปพร้อมๆกับพักฟื้นพลังตัวเอง โดยการเข้าสู่การหลับลึกพลางคิดว่าจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย จนกระทั่งราวสามร้อยปีต่อมาปี หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด ในช่วงที่การปฏิวัติฝรั่งเศสมาถึงโค้งสุดท้าย Alucard เขาก็ต้องตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับหลังพบว่าณตอนนี้ริกเตอร์เบลมอนต์ผู้สืบเชื้อสายของเทรเวอร์ กำลังตกระกำลำบากหลังจากที่โดนพ่อมดเจ้าแห่งศาสตร์มืดคนหนึ่งนามว่าชาฟใช้มนต์สะกดควบคุมจิตใจริกเตอร์เพื่อให้เขาชุบชีวิต Dracula ขึ้นมาฟื้นคืนกองทัพปีศาจพร้อมกับเข้าควบคุมปราสาทแห่ง Dracula หรือ Castlevania ตัว Alucard จึงต้องรีบมุ่งหน้ากลับมาครับและหาทางปลดปล่อยริกเตอร์พร้อมกับยับยั้งการชุบชีวิตพ่อของตนเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน Symphony of the Night นะครับหนึ่งในสุดยอดถ้าไม่ใช่ที่สุดของ Castlevania เลย โดยตัวมันจะแบ่งเป็นสอง part ตอนแรกคือ Alucard เข้าปราสาทมา ตัวเขาก็ต้องต่อสู้กับเหล่าปีศาจมากมายภายในนั้นจนไปถึงห้องบัลลังก์และปลดปล่อยริกเตอร์ ตรงนี้ถ้าใครมีโอกาสได้เล่นนะครับคุณสามารถ skip death ได้ทำให้เครื่องอุปกรณ์ตัวเองยังอยู่ โอ พี ตั้งแต่เกมเริ่ม แล้วค่อยไปหาคริสเซกริมเอาหนึ่งในดาบที่ โอ พี ที่สุดภายในเกมแต่มันก็เป็นดาบที่อยู่ในช่วงหลังนะครับ คือหลังจากที่ Alucard มายังห้องบัลลังก์และปลดปล่อยริกเตอร์ได้สำเร็จทว่ามันก็ยังไม่จบแค่นั้นครับเมื่อริกเตอร์หลุดจากการควบคุมมันก็เผยเวทมนต์บทใหม่ที่ได้พา Alucard เข้าไปในมิติคู่ขนานบนท้องฟ้าเป็นที่ที่พ่อมดชาร์ฟซ่อนตัวอยู่และที่แห่งนั้นคือปราสาทกลับด้าน The Upside Down หรือ Inverted Castle โดยที่นั่น Alucard เขาก็ได้เข้าต่อสู้กับชาร์ปในที่สุดครับเพื่อหยุดแผนการดังกล่าวทว่าถึงแม้ตัว Alucard จะสามารถจัดการกับพ่อมดได้สำเร็จแต่เขาก็ล้มเหลวในการหยุดยั้งแผนการนั้นไว้ครับ Dracula คืนชีพขึ้นมาทำให้ Alucard ต้องเข้าสู้กับผู้เป็นพ่ออีกครั้งหนึ่ง โดยตอนจบ เมื่อ Alucard สามารถช่วยริกเตอร์และปราบ Dracula ลงได้ เขาก็ได้บอกลาพวกพ้องของตนเองครับบอกว่าตัวเองมีสายเลือดต้องสาปเป็นตัวตนที่ควรจะหายไปจากโลกใบนี้ และทั้งสองจะไม่ได้เจอเขาอีกก่อนจะรีบหนีหายไป ทำให้มาเรีย กึ่งกึ่งน้องสาวของริกเตอร์ต้องรีบตาม Alucard ไปครับเพราะเธอแอบมีใจให้เขา ไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้นราวหนึ่งปีต่อมาภายใน Nocturne Recollection ที่เป็นละครวิทยุ มันก็มีปีศาจตัวหนึ่งปรากฏตัวออกมาครับเป็น Incubus ที่พยายามทำให้ Alucard กลับมาเป็นปีศาจแวมไพร์อีกครั้งหนึ่งพร้อมบอกถึงวีรกรรมของตัว Alucard เองที่เคยเปลี่ยนคนรับใช้และเพื่อนของตนเองเป็นแวมไพร์ให้มาเรียได้ฟังเพราะว่าทั้งหมดนั้นมันก็ไม่ได้ผลครับมาเรียยังเชื่อในตัว Alucard อยู่ ทำให้เขาสามารถจัดการกับปีศาจตนนั้นได้ แต่ว่ามันน่าเสียดายครับที่เราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองมาเรียกับ Alucard จะเป็นยังไงต่อเพราะในภาคถัดมามันเป็นการ skip ใน Castlevania Moonlight Rhapsody ตลอดช่วงเวลาที่ Alucard มีชีวิตอยู่ เขาได้เห็นความพยายามในการปลุก Dracula ขึ้นมามากมายครับ ที่สุดท้ายแล้วมนุษย์ก็จะเป็นฝ่ายชนะ วนเวียนเป็นวงจรอุบาท ขณะเดียวกัน สืบเนื่องจากความละอายที่โดนพ่อมดควบคุม ริกเตอร์เบลมอนต์ก็ได้หายตัวไป และส่งต่อแส้ Vampire Killer ให้กับตระกูลมอริสที่เป็นสายรอง ประจำอยู่ในอเมริกา ทำให้เบลมอนต์ตระกูลนักล่าแวมไพร์ในตำนานหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ โดยเพื่อที่จะยับยั้งเหตุการณ์ปีศาจบุกในอนาคต มันก็ได้มีองค์กรนักล่าปีศาจเกิดขึ้นทั่วโลกครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ราว หนึ่งร้อย ปีหลังจากเหตุการณ์ใน Symphony of the Night ปราสาท Castlevania มันก็กลับมาอีกครั้ง ทำให้ทั้งโลกส่งนักล่าปีศาจบุกเข้าไปเพื่อจัดการ ไม่ต้องไปหวังเนื้อเรื่องกับความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปหาเล่นด้วยเพราะมันถูก cancel ไปแล้ว อย่างที่บอกไปตลอดหลายร้อยปีที่ Alucard มีชีวิต ตัวเขาได้เห็น Dracula ถูกปลุกชีพขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วน ผมเชื่อว่าตรงนี้ตัว Alucard เขาเองก็น่าจะเจ็บปวดเหมือนกันครับ ที่ต้องเห็นมนุษย์รวมถึงปีศาจใช้ความแค้นที่พ่อของเขามีเป็นเครื่องมือในการยึดครองโลก มันเลยทำให้สุดท้ายแล้ว Alucard พยายามเสาะหาวิธีที่จะทำลายวงจรอุบาทนี้ครับ ทว่าระหว่างการเสาะหาทางนั้นตัว Alucard เขาเองก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดมาก่อน ปีศาจตัวหนึ่งนามว่ากาลามอน ผู้มีชีวิตอยู่ในอนาคต ตัวมันได้ส่ง Time Ripper ปีศาจมือขวาของตัวเองมายังอดีตเมื่อ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว หวังทำลาย Dracula ครับเพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์ และขึ้นเป็นเจ้าแห่งปีศาจ เผื่อใครไม่ทราบนะครับ ตาม lore แล้ว Dracula ใน Castlevania ตัวเขาเก่งมากๆเลยนะครับ แทบไม่มีใครเทียบได้ จากที่เขาได้ทำสัญญากับปีศาจที่เป็นพระเจ้าใน lore เรียกว่า Evil God แล้วก็ใช้พลังแห่งความโกลาหลด้วย Chaos Magic บวกกับมีพลังในการควบคุมวิญญาณ รู้สึกภาษาอังกฤษใช้คำว่า Power of Dominance ถ้าถามว่าเก่งโหดขนาดไหน เอาง่ายๆแม้แต่ความตาย Death ตัวมันเองก็ยังเป็นลูกน้องของ Dracula ครับ โดยเพื่อยับยั้ง Time Ripper จากการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ มันก็มีคนคนหนึ่งครับปรากฏตัวออกมาชื่ออีออน ตัวเขาได้ทำการสร้างรอยแยกมิติขึ้น และดึงเหล่าวีรบุรุษวีรสตรี พวกผู้คนที่เคยปราบ Dracula มาจากหลายช่วงเวลา และ Alucard ก็คือหนึ่งในนั้น ซึ่งเพื่อที่ตัวเขาจะสามารถออกจากรอยแยกมิติเวลานี้ได้ ตัว Alucard ก็จะต้องมุ่งหน้าปราบ Time Ripper ครับ พร้อมกับ Dracula พ่อของตนเองอีกครั้ง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Castlevania Judgment เกมแนวต่อสู้ครับ คล้าย Mortal Kombat และที่พิเศษไปกว่านั้น งาน art ในเกมภาคนี้ ถ้าใครคิดว่าคุ้นๆ ตัวมันถูกวาดโดยคุณทาเคชิโอบาตะ คนวาด Death Note ครับ โดยเมื่อ Alucard เขาสามารถกลับมายังช่วงเวลาของตนเองได้แล้ว เขาก็สอหาวิธีปราบ Dracula ให้สิ้นซากต่อไป จนได้ทราบถึงคำพยากรณ์ของนอสตราดามุส บอกไว้ว่า Dracula จะกลับมาอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Alucard เขาก็เลยใช้โอกาสนี้ในการตระเตรียมแผนการทุกอย่าง ขอความช่วยเหลือจากมิโกะในญี่ปุ่น เพื่อทำการปิดผนึกปราสาท Castlevania ไว้ภายในสุริยคราส ตัดขาดต้นกำเนิดพลังของ Dracula ให้หายไป และด้วยความช่วยเหลือจากจูเลียสเบลมอนต์ตระกูลเบลมอนต์ที่ได้กลับมามีบทบาทอีกครั้ง มันก็ทำให้ Alucard สามารถทำลายวงจรการคืนชีพของพ่อของเขาได้ในที่สุด แต่มันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า ในตอนแรก Alucard เชื่อว่า การเดินทางของตนเองมันได้จบลงแล้วครับ ก่อนที่ไม่นานตัว Alucard จะได้ทราบถึงคำพยากรณ์ต่อมา ที่บอกถึงการกลับมาของ Dracula แต่มันไม่ใช่ในฐานะพ่อของตนเอง แต่เป็นการเกิดใหม่ของวิญญาณ Dracula และเพื่อรอคอยเวลานั้น Alucard จึงได้สวมตัวตนใหม่ครับ เป็นเจ้าหน้าที่ในองค์กรลับของญี่ปุ่น ชื่อเกนยะอาริคาโดะ เป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นภายในภาคเอเรียและ Dawn of Sorrow ในช่วงปี สองพันสามสิบห้า ปราสาท Castlevania จะได้นายคนใหม่ของมัน เป็นผู้ที่จะสืบทอดขุมพลังของ Dracula นี่คือคำทำนายที่อาริคาโดะหรือ Alucard ได้ยินมาครับ ทำให้นับตั้งแต่ตอนนั้น ตัวเขาต้องสืบหาดูว่าใครกันที่จะขึ้นเป็นนายคนใหม่ของ Castlevania ในตอนนั้นตัว Alucard เขาทราบดีว่า ผนึกที่ปิดกั้นตัวปราสาทมันกำลังอ่อนแอลง และคงจะหายไปเมื่อสุริยคราสเกิดขึ้นอีกครั้ง มันเลยมีโอกาสที่ผู้ประสงค์ร้ายจะเข้าครอบครองพลังของ Dracula อย่างเช่นคนคนหนึ่งครับที่ตัว Alucard กำลังสงสัยอยู่ ว่าอาจจะเป็นวิญญาณ Dracula กลับชาติมาเกิด ชายคนหนึ่งชื่อเกรแฮมโจนส์ที่อ้างว่าตนเองเกิดตอนที่ Dracula ตายแบบพอดิบพอดี แต่ก็ถึงจะเป็นแบบนั้น ไม่ว่ายังไงตัว Alucard ก็ยังไม่มีทางรู้อยู่ดีครับ ว่านายคนใหม่ของ Castlevania จะเป็นใครกันแน่ เขาจึงสร้างแผนขึ้นมา รอคอยให้ตัวปราสาทมันเรียกนายใหม่ของมันมาเอง ในตอนที่สุริยคราสเกิดขึ้นอีกครั้ง ตอนนั้นมันมีนักเรียนสองคนกำลังสังเกตดูมันอยู่ครับ มีนะและโซมาครัส ทั้งสองได้ออกมาเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์สุริยคราสกัน เพราะว่าเมื่อรู้ตัวอีกที ทั้งสองก็พบว่าพวกตนอยู่ในปราสาท Castlevania เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โซมะเขาจึงต้องรับหน้าที่ปกป้องมีนะเพื่อนของเขาครับ และตระเวนหาทางออกจากปราสาทแห่งนี้ ซึ่งภารกิจนั้นมันก็ทำให้ตัวโซมะพบกับคนและปีศาจมากมายครับ รวมถึงยังทำให้เขาทราบด้วยว่าตนเองมีพลังพิเศษที่สามารถควบคุม ขโมย ดูดวิญญาณของสิ่งมีชีวิตอื่นได้ และสามารถใช้มันในการโจมตี ป้องกัน หรือดัดแปลงยังไงก็ได้ตามแต่ที่เขาปรารถนา เขาจึงใช้พลังนี้ต่อสู้พวกสัตว์ประหลาดภายในปราสาทครับ จนจุดหนึ่ง มันก็ทำให้เขาพบกับเกรแฮม ในตอนแรกเจ้าเกรแฮมเชื่อว่า ตัวเขาเองเป็น Dracula กลับชาติมาเกิดใช่ไหมครับ แต่พอได้เห็นว่าโซมะมีพลัง มันก็ทำให้เขาจ้องจะเล่นงานโซมะครับ ที่สุดท้ายโซมะก็เป็นฝ่ายชนะ และทำให้ทราบด้วยว่าเกรแฮมไม่ใช่ Dracula กลับชาติมาเกิด แต่เป็นตัวโซมะเองต่างหาก มันชัดเจนตั้งแต่พลังที่เขามีแล้ว พลังในการควบคุมวิญญาณ Power of Dominance มันคือพลังแบบเดียวกับที่ Dracula มี โซมะ เขาจึงต้องพยายามหาทางตัดความเชื่อมโยงทุกอย่างออก ก่อนที่ตัวตนของเขาจะหายไป Alucard หรืออาริคาโดะก็เลยเข้ามาช่วย บอกให้ตัวโซมะเข้าไปปราบขุมพลังของ Dracula เคออส ที่สุดท้ายมันก็ได้ทำให้ตัวปราสาทถูกผนึกดังเดิม และทำให้โซมะไม่ได้รับผลจากตัวตนของ Dracula อีกต่อไป ทว่าจะยังไงก็ตาม แม้เรื่องมันจะจบลงไปแล้ว แต่พลังในการควบคุมวิญญาณของเขา มันก็ยังอยู่ในตัวโซมะอยู่ดี ใน Dawn of Sorrow หลังจากเหตุการณ์นั้นหนึ่งปีครับ มันก็มีลัทธิปริศนามาตามปลิดชีวิตโซมะ หวังจะปลดปล่อยพลังภายในตัวเขาเพื่อคืนชีพ Dracula โชคดีที่อาริคาโดสามารถเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน พร้อมบอกว่าเขาจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเอง และให้โซมะอยู่ห่างๆ ทว่าโซมะเองก็ไม่อยากอยู่เฉยครับ เขาจึงตามลัทธิและพวก Alucard ไป จนพบว่ามันมีปราสาทถูกสร้างเลียนแบบ Castlevania ขึ้นมา โซมะเลยเข้าไปภายในนั้น และใช้พลังของตนเองจัดการปีศาจทั้งหมด แต่มันก็เพราะแบบนั้นเองครับ การที่โซมะเข้ามาเกี่ยวข้อง มันทำให้ Alucard โกรธมาก ตัวเขาทำงานยากขึ้น แทนที่เขาจะต้องทำแค่หาทางจัดการพวกลัทธิ แต่นี่เขาต้องมาพะวงคอยดูแลโซมะไม่ให้เป็นอันตรายอีก แม้ความจริงแล้วโซมะจะสามารถดูแลตัวเองได้อยู่แล้วก็ตาม แต่ในเมื่อโซมะเข้าปราสาทมาแล้ว Alucard ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปล่อยโซมะไป ทว่าก่อนหน้านั้นตัว Alucard เขาได้มอบจดหมายจากมินะให้โซมะครับ พร้อมกับเครื่องรางบางอย่าง ที่จะช่วยปกป้องโซมะจากพลังแห่งความมืด ซึ่งระหว่างที่โซมะอยู่ภายในปราสาทแห่งนี้ ไม่นานเขาก็ทราบถึงแผนการจริงๆของเจ้าลัทธิครับ พวกมันต้องการนำพลังของโซมะไปให้แคนดิเดตสองคน ทว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของเหตุการณ์ภายใน Dawn of Sorrow คือระหว่างที่โซมะอยู่ในปราสาทแห่งนี้ เขาได้พบว่าเจ้าลัทธิได้จับตัวมีนะมาครับ และทำการสังหารเธอต่อหน้าเขา การกระทำนั้นมันทำให้ตัวโซมะถูก Dracula ภายในตัวกลืนกิน เปลี่ยนเขาเป็นเจ้าแห่งปีศาจ ทว่าด้วยเครื่องรางที่มีนะมอบให้ พร้อมกับความช่วยเหลือจาก Alucard มันก็ทำให้โซมะรอดมาได้ และพบว่าเขาถูกเจ้าลัทธิปั่นหัว มีนะที่เขาเห็นมันเป็นแค่ร่างโคลน Alucard กับโซมะ ทั้งสองได้ออกเดินทางตามล่าเจ้าลัทธิกับผู้ที่ถูกเลือกครับจนสุดท้ายแล้ว เขาต้องไปจัดการกับคนพวกนั้นภายในมิติที่ถูกเรียกว่า The Abyss ที่ปัจจุบันมันถูกผนึกอยู่ภายใต้ปราสาทแห่งนี้ และเมื่อเข้าไปได้ โซมะก็พบว่า พลังของเขาได้ถูกผู้ที่ถูกเลือกขโมยไป อารมณ์ประมาณลอกเลียนไป ที่สุดท้ายด้วยพลังมากมายมหาศาลนั้น มันก็ทำให้เขากลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด เป็นบอสตัวสุดท้ายภายในเกมภาคนี้ โดยพอทุกอย่างจบลง Alucard เขาก็คิดกับตัวเองครับ ว่าถ้าหากโลกต้องการเจ้าปีศาจ แม้มันจะไม่ใช่ตัวโซมะก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว มันก็จะมีเจ้าแห่งปีศาจตนใหม่ปรากฏตัวขึ้นมาอยู่ดี และสุดท้ายภาค Grimoire of Soul เกมมือถือเช่นเดียวกัน อาริคาโด ตัวเขาได้รับข้อความที่บอกว่า Grimoire หนังสือเวทที่บันทึกเรื่องราวของ Castlevania ได้มีพลังมืดเอ่อล้นออกมาจนเกินการควบคุม ทางผู้ส่งจดหมายเลยอยากให้อาริคาโดเข้าไปภายในหนังสือ Grimoire นั้นเพื่อจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรียงลำดับเหตุการณ์ทุกอย่างใหม่นำหน้ากระดาษกลับคืนมา และจัดการต้นตอที่ทำให้กรีมัวคลุมคลั่ง อาริคาโดจึงตัดสินใจกลับมาเป็น Alucard ครับ และมุ่งหน้าไปจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นทันที โดย Grimoire of Soul ยังหาเล่นได้อยู่นะครับ Android ไม่รู้ว่ามีไหม แต่ใน iOS ผมเช็คแล้ว มีอยู่ใน Apple Arcade ไม่ใช่เกมกาชานะครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Alucard ก็จะมีการ reboot ครับในเกมภาค Lord of Shadow ในส่วนนั้นผมเปรยไว้แค่ว่า ชื่อจริง Alucard มันไม่ใช่เอเดรียน ฟาเรนไฮเทเปส แต่คือเทรเวอร์เบลมอนต์ ทว่าถึงจะเป็นแบบนั้น Alucard ในเกมภาคนี้ ก็ยังเป็นลูกของ Dracula อยู่ดีครับ เพราะ Dracula ในภาคนั้นเขาคือเกเบรียลเบลมอนต์อัศวินภายในพาราดอนแห่งแสงที่ได้กลายเป็นเจ้าแห่งปีศาจไป ส่วนอีกไทม์ไลน์หนึ่งก็คือใน Netflix อันนั้นผมอยากให้ดูเองมากกว่านะครับ คือผมชอบมากเลยอยากให้ดูกัน สี่ซีซั่นแรก ตัวมันจะมีความคล้ายคลึงกับเนื้อเรื่องของ Castlevania ภาค สาม ครับ Dracula Curse ที่ผมเล่าไปในตอนแรก แต่แค่คล้ายเฉยๆนะครับ ไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียว ประกอบกับมีองค์ประกอบบางอย่างจากเกมภาค Symphony of the Night แล้วก็ Curse of Darkness เล็กน้อยครับ ส่วนภาค Nocturne ที่เป็นภาคใหม่ล่าสุด ตัวมันจะค่อนข้าง base มาจาก Symphony of the Night ครับ กับ Rondo of Blood แค่ไม่ได้สู้กับ Dracula เท่านั้น แต่จะสู้กับ Elizabeth Bathory คนจริงๆในประวัติศาสตร์ที่เชื่อกันว่าเป็นแวมไพร์ เนื่องจากเธออาบเลือดของหญิงสาวพรหมจรรย์ ลองไปหาดูกันได้ แนะนำมากๆครับ ไว้คราวหลัง ถ้าอยากให้ผมทำของ Netflix หรือภาค reboot ไม่ก็ตระกูลเบลมอนต์ Dracula ก็บอกกันได้ แต่น่าจะรู้ดีกันว่าต้องทำยังไงก่อน บอกให้ผมชื่นใจหน่อยครับ คุยกับใครวะเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้ด้วย ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ